ครับก็สวัสดีนะครับชาวเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมทองพันชั่งการไฟฟ้านะครับ อ่าวันนี้ก็มาทดสอบ power นะครับ พันวัตต์กับ สองพัน วัตต์นะครับ อ่า ก็พันวัตต์ตัวนี้ขับกลางแหลมอยู่นะครับ ลูกค้า เอส ซี จี บ้านโป่งนะครับ จะไปขับแหลมทั้งหมด สิบสอง สิบ สิบหก หัวนะครับ ข้างละ แปด หัวนะครับ ส่วนตัวนี้ อ่าของลูกค้าท่ามการคร่าวๆไว้นะครับว่าเขาจะเอานะครับ เพราะว่าเขาขอดูของก่อนยังไม่มา เพราะว่าเขาเอาเครื่องมาโมหนึ่งตัว แล้วก็จะมาดูตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าก็เป็นพันวัตต์ตัวนี้ขับ สิบแปด อยู่ ตอนนี้ข้างละสองดอกนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ขายอยู่ราคาโคอ่าช่วงสงกรานต์ก็ สี่พัน บาทรวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้ เก้าพัน บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันได้เลยนะครับ
จะนินทา รักเจ้าก็รัก
ตัวนี้ขับเบสนะครับ ขับเบสนะครับ
อย่างนักโอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนี้ ที่นี้ คิดดูเถิดน้อง พี่ต้อง ทนทรมาน พี่อยากจนเหลือขนาน น้องจ้า รักพี่ได้ ไหม พี่จนเหลือเกินช่วงนี้ โควิดทำเหตุสังเกตได้ พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมา เป็นแฟน อย่างไร
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เบอร์ผมนะครับ หรือ YouTube หรือ Facebook ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีตัวอื่นอีกเดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอฝากเท่านี้ สวัสดีนะครับ